สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวสิริวิมลพัฒนจันทร์ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวิเศษชัยชาญ ตันติวิทยาภูมิ จังหวัดอ่างทอง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เกรดเฉลี่ยสะสมห้าภาคเรียน สามจุดหกศูนย์ ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา เหตุผลที่อยากเรียนคณะนี้นะคะ เพราะว่าในตอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หนูได้มีโอกาสไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ในการเป็นตัวแทนไปแข่งขันคิดเลขเร็ว และได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมา จึงทำให้หนูชื่นชอบในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ และหนูยังเป็นคนที่ชื่นชอบในการคำนวณ และก็ทำโจทย์ต่างๆที่ท้าทาย จึงเป็นเหตุผลที่หนูอยากเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา จากสื่อต่างๆ หนูได้มีโอกาสไป Open House ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ จึงทำให้หนูค้นพบตัวเองว่าหนูชอบในสายงานด้านนี้ แล้วก็อยากเป็นวิศวกรในอนาคตค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะก็คือ ออกแบบการเขียนโค้ดในภายใต้คำสั่ง เมื่อผ่านเซ็นเซอร์ ไฟจะเปิดในเวลา สิบ วินาที และจะดับลงในเวลา สิบ วินาทีต่อมา เป็นการออกแบบเพื่อใช้ในการเพิ่มความปลอดภัย เมื่อมีคนบุกรุกเข้ามาในบริเวณบ้านค่ะ และหนูยังมีความสามารถในการใช้โปรแกรม SketchUp ในการออกแบบบ้าน โต๊ะ หนังสือ และตู้ค่ะ ผลงานและกิจกรรมที่ได้รับนะคะ กิจกรรมแรก คือกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ คือกิจกรรมการแข่งคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องเคมีเครื่องสำอางจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ กิจกรรมที่ได้เข้าร่วมทางวิศวกรรมนะคะ ได้เข้าร่วมอบรม Workshop Smart Electronic and Sensor with ไอ โอ ที ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ กิจกรรมทางจิตอาสานะคะ ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากร ในการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้เขย่าแล้วแข็ง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในกิจกรรมนิทรรศการเปิดบ้านวิชาการค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในกิจกรรมกีฬาสีนะคะ หนูได้รับบทบาทเป็นพี่สตาฟในการควบคุมสแตนและดูแลน้องๆในสี และยังเป็นตัวแทนของสีในการเป็นผู้นำขบวนพาเหรดค่ะ สิ่งก่อสร้างที่สนใจนะคะก็คือพระพุทธรูปที่วัดม่วงค่ะ หรือหลวงพ่อใหญ่ เป็นรูปปั้นที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีความสูงอยู่ที่ เก้าสิบห้า เมตร ความกว้างของหน้าตัดนะคะอยู่ที่ หกสิบสามจุดศูนย์ห้า เมตรค่ะ หรือเทียบเท่ากับตึก สี่สิบ ชั้น สร้างด้วยวัสดุจากก่ออิฐถือปูนและฉาบด้วยสีทองค่ะ พระพุทธรูปที่วัดม่วงนะคะ ได้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไป หนึ่งร้อยสี่ล้านสองแสนหกหมื่นแปดสิบเก้าจุดหกห้า บาทค่ะ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างไป สิบหก ปี พระวัดม่วงนะคะ เป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญของวัดม่วงและจังหวัดอ่างทองค่ะ และยังสามารถมองได้เห็นในระยะไกล สิ่งที่หนูประทับใจนะคะก็คือ ตอนเด็กๆ หนูได้ไปกราบไหว้บูชา ทำให้หนูรู้สึกประทับใจกับสิ่งก่อสร้างที่วัดม่วงค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณครู อาจารย์ คณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมรับฟังผลงานของหนูจนจบ ขอขอบคุณค่ะ